ตึงนะใครเอกหูคอใหญ่ใจความอันละนะปะการนี้จะเป็นอะไรพ้อง
เจ้า
อันแรกคือพระธาตุเจดีย์ความหมายมันมีคือสู่บอกมาก่อนเหมือนกินน้ำแกงเฮาบ่ได้หีบย้อนน้ำมันตึงบ่อิ่มตองตั้งงานใน
เจ้า อ๋อให้หูอย่างแรกกะอ้าย
ครับผม
เดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟังเนอะแม่เนอะ
ก็บ่บนดอยงะเล่งคุดนะเล่งเลิกละก่อนคูดบ่ตึกบ่ได้หาน้ำใสพระธาตุเจดีย์งานนี้จะเป็นยังใด
แม่
เล่งฟังไปมันสับสนปนปีก่อนมีแม่ออกมาเป็นเจ้าศรัทธาจะบวชอยู่วัดอยู่ว่ามาศึกษาเรื่องนี้
อ๋อได้เลยเจ้า
ขอบคุณป้านานครับผมใจนะ
ใจใหญ่อันนี้เครื่องเสียงเฮายาก <laughs> กับพระธาตุเจดีย์ละที่เฮาไว้เฮากราบมีสารีริกธาตุบรรจุเป็นหัวใจ
ครับผม
ตั้งแต่พระเจ้าปรินิพพานไป เลยบ่มีไผมาไหว้มากราบเลยเอากระดูกเป็นตัวแทนพระองค์เปิ้นเลยฮ้องพระบรมสารีริกธาตุถึงประเพณีไหลกันมาเงียบเงียบที่เฮาส่งน้ำธาตุเจดีย์สี่เป่งห้าเป่งหกเป่งเจ็ดเป่งแปดเป่งเก้าเป่งบ่ฮือได้ขาดส่งน้ำพระธาตุสืบกันมาเป็นปีเปิ้นตึงห้องว่าธาตุ12ราศีน้องพันนี้ไม่จะบอกเฮออาย
นี่นะ ครับผม อ๋อ
ใจ เป่า
ถูกต้อง
ยีเมาสีเศร้า
สี
เมาเหล้าเด้ากันจอกแวะฮะไม่ใช่กะ
ใจได้ สีแล้วไปเศร้าได้ไดสีแล้วก็ใส่กะ
ฮะ โหเปิ้นว่าได้ก็อีบอก
เอาไหมตั้งเกาไหม
ก็ถ้า12 ราศีก็เจ้าก็ไล่ถูกละลูก
เอา ก็ให้อย่ามาอายเฮ้ยเปิ้นแต่
ใจเป่าหยีเมาสีเศร้าเมาเหล้าฮะ
ไปเช่าได้สีแล้วก็ใช่นะโอ้ย
โอ้
อีก็มาแค่ว่าเนาะ
มาล่างว่าขี่รถลงดอยขุนตาลมาลองมันออกหูก็อีแม่เป็นมึงมังมึงมังมาเดียวเนี่ย
นะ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 มันรับน้อยนะกะ
โอ้ย น่า
เอาคาถาบ่
ขนาดอย่างหมอ
ผมปุ๊บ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 
เอ๊ะจับเหี้ยบึ้งบึ้ง
หมอกเดียวกันนะ
อีตัวเดียวกันนะโอ้เปิ้นว่าพระธาตุประเภทอย่างที่หนึ่งนี่นะไอเปิ้นฮ้องว่าธาตุเจดีย์
เจ้า แม่นละครับ
คำว่าธาตุเจดีย์หมายถึงอย่างเปิ้นเอากระดูกของพระพุทธเจ้าอู้ตามภาษาเจ้าบ้านเฮา
หมายถึง ครับ
เอามาบรรจุเป็นหัวใจธาตุในโลกนี้มีอยู่12ตี้
แม่นละครับ
หรือเปิ้นฮ้องว่าพระธาตุ12ราศี
หรือว่าพระธาตุปีเกิดของคนเฮาเนาะนะครับน้องพันนีเกิดที่ไหน
แม่นละเจ้า เจ้านี่ เปิ้งปีสัน
ให้ถามว่าเกิดที่ไหน
โอ้เกิดหงยากอะ
ห้องยาอย่าง มันตอบประทุกยังเปิ้นอ่ะเอาก็อ่านกะเอาทดสอบสมองก่อนกะ
ไปใจจะได้กับเปิ้นอู้เรื่องธาตุ โอ้ ใจเป้าหยีเมาสีไส้สง่าเม็ดสันเล้าเซ็ตไก่อีลูไอ
เจ้า อีกาถูกต้องเลยอ่ะเนาะ
เจ้าถ้าคนไทยประกอบว่าชวดหนู
ชวดหนู
ฉลูวัว
ฉลูงัว
ขานเสือ
ครับผม
เถาะกระต่าย
เจ้า
มะโรงงูใหญ่มะเสงงูเล็ก
ครับ
มะเมียม้า
เจ้า
มะแม่แปะ
เจ้า
แปะแล้วไปไหนแม่
แป้แล้วก็ไปไหน
อ๋อ สันก็วอกเนาะ
วอก
วอกอ่ะ
งาวอกอ่ะ
โอ้คิงอ่ะวอกอ่ะ
มึงนักกะวอกอ่ะ
โหบัจใจนะ
อะยัง
มาใจด่ากัน
ก็ธรรมดาเขานี่อย่างประเด็นอ่ะ
เปิ้นว่าปีสันนี่ปีลิงปีวอก
ครับ อ๋อปีวอกอ๋อปีวอกชูไปใช่กัน
เจ้า เนี่ยวอกเนี่ยการวอกแม่เนี่ย
อ๋อเนี่ยวอกเมนนะ
เจ้า
แหงออกล่ะ
หมอออกเด้อมันโก๊กวากแล้ว
อ๋อโดนกกว่า
ปีต่อไปนี่ปะน้องว่าปีระกาหรือปีไก่
ครับ แม่นแล้วครับ
ต่อไปก็จอหมา
จองหา
จอหมาแล้วก็กุนหมู
ครับกุนนี่ของไอ้
ไอ้นะ
เนี่ยเปิ้งหมูหรือว่าเปิ้งจาง
เปิงไอ้แม่เหยกี่เข้าแล้วรับคนตายโพ
ไปเต้โขนได้เปิ้งเต้โขนเนาะ
โพ
อันน้ำฟานอย่าง
เอาอีบอเฮาซอห้ามเรื่องพระราช12ราศีกับ
อะไรอย่าง ได้กะโยได้ปะ
นอก มาอ้วนลองพอกับบอ
โอ้บ่ได้นะเขาว่าคนผิดมันได้นะไปเข้าใจผิดนะ
เจ้าเจ้งปีขอเป่าเพลงอือให้น้องกำเจ้า
เอาทำน้องอือฮะอีก
ทำนองเพลงอือเจ้า
ได้กะได้กะ อันนี้เขาจะห้ามอย่างก็
พระธาตุ12ราศี
ครับ
พระธาตุตัวเปิ้งนักกษัตริย์
อ๋อได้เลย
เจ้า
น่าฟังฟังเนอ
เก้าอี้ที่นั่งนี่แม่เหยยกมาตั้งหน้าเพเนอร์ตั้งเพโห้มานั่นแดดจะรอดละ
ก้อยฟังเตอตั้นทั้งลายจากสาธายายบอกกล่าว12ราศีปีเปิ้งตัวเก้าเจิญท่านสดับนารับนาฟังมนุษย์เกิดมา บนโลกความทุกโศกบ่ได้เหมือนกัน แล้วแต่ละสีภัยมันที่เกิดมาตันตาสาย
คนใดที่เกิดปีใจปีหนูลองฟังดู จนไขว่คนเกิดปีหนูไปสาไปไหว้องค์พระธาตุสลียอมต้องเป็นธาตุประจำปีเกิดท่านไปไล่แล้วตึงบ่มีตุกหมองธาตุเจ้าสลีจอมตองอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อไอ้ที่เกิดปีหนูนี่ไปไหว้พระธาตุเจ้าจอมตองเนาะ
แม่นละเจ้า
ครับ คนเกิดปีงวงฉลูคือลองฟังดู ก่อนท่านตั้งจิตแบ่งใจ คือมันไปไหว้พระธาตุลำนาปัง คนเกิดปีเป้าปึ้งงัวตนตัวจะอยู่สุขสันต์คือไว้ธาตุหลวงลำปางจะจุ่มเจยบานเต้าแก
คนใดที่เกิ่ดบังเสือบังได้เสียบังมีเรื่องแย่เฮาตั้งใจ แนวแน่องค์พระธาตุเจ้าเฮ อง งงามปีนี้ปีเสือบ่ได้ตุกลำตุกเรือบ่เจ็บเป็นอย่างเฮาท่านไปไหว้พระธาตุองค์งามพระธาตุจ้อแห่เมืองเป
อ๋อแปลว่าคนเกิดปีเสือนี่คือไปจ่อเฮเนาะ
แม่นละเจ้าต่อไปปีกระต่ายก๊อกตัน
ครับผม ครับ คนเกิดปีเมาปีท้อปีจำเพาะคนเปิ้งกระต่ายคนเกิดปีนี้ใจใหญ่ห่มใจว่าทักนานาคารมคือไว้พระธาตุแจ้งเมืองน่านจะจุ่มเจยบานสูงนาสมนะเงินทองหลั่งไหลอุดมชีวิตรื่นรมสมไฟ
คนใดที่เกิดปีสีหรือเปิ้นห้องกะว่าปีงูใหญ่ท่านไปสาไป ไว้ นาคอยู่ปืนแผ่นดิน คนใดละที่เกิดปีนี้ท่านไปไว้ละพระธาตุพระสิงห์
ครับ
อยู่เมืองแม่ระมิงที่วัดพระสิงห์เกียงใหม่
อ๋อปีมะโรงเนี่ยนะหรือว่าปีซีเนาะ
แม่นละเจ้า ปีมะโรงงูใหญ่
ครับผม ปีไส้ละมาสิงงูเล็กคือได้สำเร็จสมนาไฟเพื่อท่านไปกราบนะไปไหว้พระธาตุโพธินะบรรณาลังถ้าอยู่เจียงใหม่ไหว้วัดเจ็ดยอดจะสุขตลอดถึงสามประการ
เจ้า
ไหว้พระธาตุโพธิบัลลังก์จะสุขสำราญเหมือนว่า
คนใดที่เกิดราศีมะเมียบ่มีเรื่องเสียกับมะเมียปีมา คนเมืองฮ้องว่าปีสง่าประเทศพม่าเจ้าเวดากองให้ไปไว ไปกราบจะมีโชคลาภมีเข้ามีของประเทศพม่าธาตุเจ้าเวดากองคือได้ไปไหว้สาธุ
แปลว่ามะเมียนี่มีได้หน่อยก็พม่าพ่อกะ
เจ้า พระธาตุชเวดากองประเทศพม่าพุนเนอร์
คนเกิดมาแมงเปิ้งแปะเพื่อขึ้นไปแวะไว้ท่าสูเตมนะมะแม่หรือว่าปีเม็ดจุท่าสูเตบเวียงพิงก็อยู่บูชาพระธาตุปีเกิดอยู่ดีลำเลิศเหลือกินนะไว้พระธาตุสูเตบเวียงพิงจะสุขอาจินนะตาลอด
พูดถึงราศีคนเกิดปีสันหรือปั้นห้องกันว่าปีวอกปีวอกเฮอไอไปยก
เจ้า
ไปจอดพระธาตุนครพนมเป็นพระธ ตุเก่าแก่ไปไว้แล้วท่านจะได้สุขสม
ครับผม
ตั้งนี้บ่ได้ทุกระทมธาตุนครพนมโป๊กหง
โอ้ไปว่าของสูอันไก่อันละเหมือนละ
ของน้องนี่อยู่ภาคอีสาน
โอ้
เจ้านี่เกิด 2535 เปิ่มวอกอีแม่
โอ้ ปีเราปีไก่ละกาที่บอกกันมาบักสุนเป่าธาตุประจำปีเกิดนอเจ้าพระธาตุหรินาปุณชัยไว้ธาตุหลวงแห่งเมืองละปูนชีวิตสมบูรณ์เชิดชายปีระกาปะว่ายิ่งใจจะสุขสบายใส่ย
คนเกิดปีจอปีเสร็จนังกาหรือห้องว่าปีมาจิ้งจอกจะได้อยู่สุขตลอดไว้พระธาตุเกศแก้วจุลามณีสำอยู่สวรรค์
อด
ยันฟ้า เมื่อเฮาได้ตายเป็นผีหรือธาตุจำลองก็มีวัดเกตการามเจียงใหม่
ครับ อ๋อพระธาตุจำลองมีที่นี่บ่ได้กะ
แม่นละเจ้า
เจ้า อันนี้ปีไอ้นี่ปีไอ้
ต่อไปปีหมูปีสุดท้ายนะเนอะ
คนเกิดปีกุณปีหมู่คนที่โหไผ่ไผ่ก็ว่า ปีจังกุลชนตัวกาคือไว้ธาตุเจ้า ดอยตุงพระธาตุตัวเปิ้งนาปีก้อยอยู่ที่เจียงไฮ้เขตเมืองป้อคนที่เอาหันตามงานบุญที่ห้องว่าตุงราศีตัวเปิ้ง
ไว้ท่า12ราศีมณีนาปงไต วันนี้ถ้าไผ่มาแสมาไว้จะได้มีโชคมีใจ งดหน้างามบ่ฮือตกต่ำ ย่ำแย่ จะได้สุขสามประกาศคิดเงินก็ได้เงินคิดข้าวก็ได้คำเมื่อเฮามาตานพระธา
โอ้จะได้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเนอะ
ตุ แม่นละเจ้า มาถ้าไปที่ไหน12ที่รวมไว้นาปงใต้นี่หมดละ
เจ้า ก่อนได้ละมาไวยมาสาสกการะปูชาจะได้ป้องอะไรเกิง จิตใจตึงมาไว้วันเนอเสือเขาว่าสุต่างอาธรรมวันนี้เขาได้มาซอมาจอยข้าหมอนน้อยอย่าได้เป็นบาปกรรม
เจ้า
ห้ำละพระธาตุองค์งามคือพี่น้องคนฟังได้ พอ
อ้าวแจ้งปีกายไปทำนองละไม้เนอ
ครับผม ฮะไปทางไหนฮะหมอ
ปิ๊กไปซ้อละไม้อย่างเก่า
อ๋อ วันนี้เอาหลายๆอย่างเนาะ
เจ้า ใจวัดพันนี้ซอห้ามพาธาตุอย่าได้เป็นแบบนี้แหละนอซ้อนกรรมเฮาได้มาซอประเภทฮือฟังอู้ถึงพระธาตุนี้มันมีสี่ส่วน เดือนดับประจำมาจับเดือนเป็นคนเท่ากางเกงตกต้องเป็นสวงหันพี่น้องกินม้วนตานม้วนเจ้าขอสาธุสวดยินดี
ครับผมจะได้เอาบุญนะเปิ้ลเนอะวันนี้นะ
เจ้า
เอาเสียงมาหอมวันนี้
กับบ้านว่าอย่างที่สองจำไว้สปะ
แม่น
คือธรรมะห้องว่าเจดีย์ความหมายมันก็ห้องตึงมีกำแนวพันนี้น้องจะเอามาอูเปิ้นว่าโอโยเฮาบัดเตก้อยในเทวดาตนไหนก็บ่เข้าใจหู
แม่นละตะกี้ตัวว่าเจดีนี่เพื่อเอาใส่กระดูกโดยเนาะ
เจ้าอันนั้นอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองนี่ธรรมะเจดีย์
ครับ องค์เจดีย์ที่ปันใส่ละกระดูกกระถึงโบสสรุปไอ้ก็ตึงนะเข้าใจตัวเป็นจังซอสมองพองใส
เจ้า
ลูกศิษย์ไผ่มันลวกใบอลวกแง้วคนเฮาเกิดมามีสิทธิ์สองราศีมีธาตุประจำปีเป็นที่เปิ้งตัวเก่าเป็นที่บรรจุอธิธาตุปะเจ้าที่หันปั๊บเก่า
โห เจ้า
ตำมารัง กะธรรมะเจดีย์ที่สองละบะคูขอปออูขอละปอจะธรรมะเจดีย์กะตีสัวปอออกมาก้อยวันละรักนะขอปอไข่ปออูมันเหมือนนอกอูที่มันอยู่ในไหก้อนบัดเตพอในละภายในละจะหู
ไปฟังแกะเดี๋ยวมังจะเหม็ง
เมียนว่ะ
เออนอโอยะ ว่าน้ำธรรมคำสอนนี่เป็นตังปูปืดมีตึง48,000พระธรรมขันธ์พระไตรปิฎกยศใส่ใบลานธรรมนิทานธรรมเกียธรรมข้าวพระสงฆ์สาวกได้เอามาเทศสั่งสอนศรัทธากะตึงวันค่ำเจ้าได้สอนตึงสาวได้สอนตึงเบ่าวสอนตึงคนเหงาอย่างควาย
ครับผม
อะไรอะไรแต่งเหลวหน้าไปทางอื่นอย่าลูก
แค่ควายลูก
สอนฮือหมู่เฮาว่าพ้นจากความทุกข์สอนฮือมนุษย์เกียมตัวก่อนตายสอนฮือเฮาพ้นจากอบา
เจ้า
ยสอนฮือทำดีถูกต้องอย่างกรรมธรรมะกับเปิ้นว่า บาลีไผ่ทำดีได้ดีไผ่ทำให้ได้ให้
แม่นละทำอย่างได้รับส่วนนั้นกันไปเนาะ
เจ้าคือคำสอนของพระพุทธเจ้าไอ้
แม่น อันละกธรรมะกันนี้ก็มีประโยชน์จีคือกเจ้าโรคก็ได้คอยเดินตามเป็นธรรมจีจ้องบองตังพ่องก็ขึ้นนะสวรรค์พ่องก็ลงอนรกพ่องมีงตุเจ้าละเอามาเทศเธอฟังบ่าว่าปล่อยลำละบ่าว่างานศพพ่องก็ฟังจากกรรมตุจุกเทศแบบสดสดก็มี
แม่นละเจ้า
นะ เป็นการแสดงธรรมเนาะ
หลากหลายรูปแบบเนาะ
กำสวดกำสอนก็คือค้อนธรรมะวันศีลวันพระปเตศกันนะสดปีก็ตึงไข่หูบริโภคเจดีความหมายมันมีลองเอามาเล่าอู้บริโภคเจดีเป็นอย่างไรขอก็แก้ปอไข่ละให้ก็ตึงไข่ห
เจ้า อ๋อ อ๋อไดู้เดี๋ยวอ้วมาฟังเนอะ
จีม อันแลน้อง
องค์พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้จนได้เป็นกับพระอรหันต์ประเดี๋ยวไอ้เขาล้นมาถามอันใดที่ก็ดีเกี่ยวกับพระเจ้า
ครับ
มันมีความหมายของมันน้องพันนี้ไม่จะได้ตั้งเก้ามันต้นสลีขององค์พระท่านเจ้านั่งตรัสรู้เห็นธรรม
แหละ เข้าท่าตา
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระเจ้าแม่นหมดเลยไอ้เอ๋ย
แม่นหมดเลยเนาะ
ก็มีตึงรอยพระหัตถ์มีตึงรอยพระบาทมีตึงรูปภาพตึงบัไดพิษผวดสิ่งที่เกี่ยวกับพระเจ้าตึงมวลนักปราชญ์คำนวณและบันทึกไว้ในสังเวชนียสถานสี่ตำบลของพระพุทธองค์ท่านทรงหน่อไทยชมมาแล้ว
ขอบคุณครับผม ชมมาแล้วขอบคุณแม่เนอร์
ชมมาแล้ว ขอบคุณแต่ ส้มเขียวหวานน้อยเนาะ
หวานแต่หวาน
อันละนอ
ก่อนหน้าอย่างที่มันลวกดีนะอาละสู่ไปเฮียนธรรมะสำนักในทากะจังซอละที่เคยหันมาสู่ตึงหลวกแต่นาปัจจัยมานะอูยอ
ยังหยอง
ละวันนี้เอามาว่าดีๆความคู่มีที่สูตรตีคือพอยังบ่ไปบวชที่วัดดอยขับเหมาะละไอจะไปตัวหล่อไปรับพ่อแม่ชี
เจ้า ยังหยอง โอ้ไปได้ยาใดเฮาอยู่ตังบนมันอยู่ตังหลุมมันจะซองเงียบเงเฮากันเนาะแม่เนาะ
ก็ค้างแหมลอตีเป็นข้อสุดท้ายขอปอบอกเธอไอ้บอกเธอใดเครื่องสีอันกำตีว่าอุเทสิกะจีดีความหมายมันมีขอลองบอกเธอไอ้
อ๋อ อ๋อ
ข้อนี้ลองตีคือฟังแล้วไอ้จะจำละเอาคำนี้ไว้
อ๋อข้อสุดท้ายปะท้องอุเทสิกะเจดี
ครับผม นั่นแหละน้อง
อุเทสิกะเจดีมันมีตึงใหม่ตึงเก่าย้าย นพระเจ้าที่เฮาไว้เฮาสา สิ่งนั้นก็คือสารูปปิมปา มีตึงองค์ใหญ่ มีตึงองค์เล็ก มีตึงละพระหลอดพระหงส์พระหงส์แจ้งซอบ่ได้อู้ความเท็จเป็นแต่ไอ้ชัยวัดตาพ่อกันนางเอกเลยบ่ฮู้ขี้ยัง
ไผว่า
อันใด
ไผว่าไผว่าไอ้ไม่ใช่พอนางเอกสเตอร์เนอะ
และไอ้พ่อนางยัง
พ่อนางโสดพูด
เออ ก็เรื่องพระธาตุเจดีย์ที่เอามากล่าวอ้าง มันมีสี่อย่าง มีสี่ประการเหมือนจ้างซอเฮาได้ซอฟัง
ครับผม
เอาใจกันตึงพี่น้องเจ้าบ้านซอเรื่อง องค์ละพระธาตุเจดีย์รวมแล้วก็มีสี่อย่างก่อนนะ
สรุปแล้วมีสี่อย่างเนาะ เข้าใจแล้วเนอะประเด็นนะ
จีหมดละหมดลือ
เรื่องพระธาตุเจดีย์นะไอ้ก็เข้าใจแล้วว่าทำกันนะเต้วเต้วแล้วมันก็ดีนะเหมือนกัน วันนี้จ้างซอได้มานั่งกลางพามมาเปลี่ยนกันถ้ามาเข้ามาเปลี่ยนกันโอ้ โอเวงอะมอยแดงอะตีนก่อน มันเป็นอะตีนอนแมงอะใบนะแมงปู้สะพ่องสัตทาเปิ้ลแล้วก็บอกหูกะติเปิ้ลมาอยู่ในอยากงาน
แม่นละเจ้า
ก็ได้หาสัตว์